สวัสดีครับนี่คือคนน่าคุยกับผมเคนโดนะครับแขกรับเชิญที่ผมชวนมาคุยนั้นต้องน่าคุยคุยแล้วได้อะไรคุยแล้วมีอะไรถ้าเกิดว่าคุยแล้วไม่ได้อะไรเราไม่คุยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะได้มีโอกาสคุยกับ super sales ครับเป็นคนที่ทำงานด้านการขายมากว่า 30 ปีนะฮะขายตั้งแต่ยังไม่มีเทคโนโลยีต่างๆไลน์เฟซไม่มีโอ้โหความยากลำบากในการขายเนี่ยมันขายกันยังไงสมัยก่อนครับจนมาถึงสมัยนี้เนี่ยนะฮะที่มันมีออนไลน์แล้วตกลงขายอะไรแล้วมันได้เงินต้องคุยกับคนนี้ครับขายมาแล้วทุกอย่างคุณหมูไพศาลชุดสนเวชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอขนานนามพี่หมูแล้วว่าเป็น super sales
ครับ
เพราะว่าขายมาแล้วทุกอย่าง
ใช่ครับ
ขายมาแล้วทุกแบบ
ครับ
ยุคแรกๆของการเป็นเซลล์ของพี่หมูเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อสักปี24 14 ใช่ครับ
2524 โหผมเพิ่งขวบเดียว
ตอนนั้นก็คือที่บ้านเนี่ยเดิมเป็นลูกเถ้าแก่โรงเลื่อย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วกิจการเนี่ยมันต้องหยุดไปเพราะว่าการส่งออกไม้เขาไม่ให้ส่งออกแล้ว
ฮะ ครับ
พี่ก็เลยต้องออกไปเป็นเซลล์
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็ยังมีอีกอาชีพหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นเซลล์ด้วยซ้ำไป เพราะว่า
ฮะฮะ
มันเป็นอาชีพเขาเรียก commodity รู้จักไหมครับ
เออเออเออทำอะไรฮะ
ก็คือซื้อขายพืชไร่เก็งกำไร
อืม
ก็คือเก็งกำไรล่วงหน้า
ครับ
มันเหมือนกับเราเล่นหุ้นสมัยเนี้ย
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นมันดังกว่าหุ้น
อ๋อ
หุ้นมันยังแบบตายไปตายมายังช้าแบบ
อ่าฮะฮะฮะ
แต่ commodity เนี่ยมันซื้อก็ได้ ขายก็ได้
ครับ
ทั้งๆที่เวลามันขึ้นไปใช่ไหมเราก็ไปซื้อดัก
ครับ
ใช่ไหมมันขึ้นถ้ามันขึ้นต่อเราก็มีกำไร
เออ
แต่ถ้ามันหุ้นไม่ใช่ commodity เนี่ยถ้ามันสินค้าตัวนั้นมันตกราคาตกเราก็มาดักซื้อตอนที่ราคาตก
ครับ
มันได้ทั้งสองแก๊ป
โอ้
ไม่เหมือนตลาดหุ้นตอนปัจจุบัน
สมัยนั้นเขาเล่นกันแบบนี้นะฮะคือผมไม่รู้จัก
ใช่ ครับ
นะฮะหลังจากที่เล่น commodity ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ commodity
แล้วมาเป็นเซลล์แบบเต็มรูปแบบ
ก็คือตอนนั้นเนี่ย
ยังไง ฮะ
เอาว่าง่ายๆว่าขาดทุนจากการเล่น commodity
ครับ
ก็เลยมาบางทีพรรคพวกเนี่ยเขาชวนไปบอกไปเป็นเซลล์ไหมบอกเอ๊ะเราก็ไม่เคยเป็นใช่ไหมพอไม่เป็นเนี่ยเราก็เอาลองดูแล้วกัน
ครับ
เพราะตอนนั้นก็วิ่งในกรุงเทพก่อน
ฮะ
ก็ตามห้างเซ็นทรัลอะไรพวกเนี้ยหรือว่าพวกบางลำพู
ครับ ครับ
หรือว่าแม้แต่เดอะมอลล์อะไรพวกนี้พี่ก็เคยไปส่งแม้แบกของไปส่งเองด้วย
ฮะแล้วเป็นเซลล์สมัยนั้นเนี่ยที่ว่าไปดิวกับห้างดังๆเนี่ยนะฮะเราเอาของอะไรไปส่งเขาครับ
ครับ สมัยนั้นยังเป็นแค่ชาขิงอะ
ฮะ
ชาขิง
เอาชาขิง
ใช่ใช่
แบกเองนี่แหละ
ก็คือ packing เสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วก็บางทีมันเป็นชุดเราก็ต้องแพ็คไปส่งให้กับทางห้าง เพราะว่า
ครับ
เถ้าแก่ เดิมเนี่ยแกก็ไม่ชำนาญ
ครับ
เราก็โอเคเราก็ไม่ชำนาญแหละแต่ว่าเขาบอกว่าเอางี้แล้วกันไปจดออเดอร์ด้วยแล้วก็ไปขายด้วย
ฮะ
ใช่ไหมไปส่งด้วยเลยใช้วิธีที่ว่าจ้างคุ้มเลย
ฮะ ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าต้องไปต่างจังหวัดนะ
อ้าว
บอกเอาละสิเราไม่เคยวิ่งต่างจังหวัดอะ
<laughs> ครับ
แล้วจากที่เราเป็นลูกอาเสียเอาไงดีอะ
เออ
ไปก็ไป
ลองดูแล้วกันนะครับเคยวิ่งในกรุงเทพ
ก็ลองดู ใช่
แต่คราวนี้ส่งมาอยู่ต่างจังหวัด
ใช่
มันพะยะค่ะ
ก็มันนะครับเพราะว่า
ครับ
วันแรกไปถึงก็ไม่สบายเลย
เออ
เพราะหิ้วกระเป๋าใบกระเป๋าเจมส์บอนด์ใบหนึ่ง
ครับ
กระเป๋าเสื้อผ้าใช่ไหม
ครับ
คือรถเมล์แดง
อืม
ไปแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด ก็ลองดู
ครับ
ก็ไม่สบายเลยทีวันนั้นก็คือ ตอนอยู่ร้อยเอ็ดแล้วเนี่ยพี่จะถอดใจแล้วเพราะว่า
ฮะฮะ
ขอลางานเลยบอกกลับบ้าน
ฮะ ครับ
พอมันหายดีขึ้น
คือ ครับ
หายแล้วไปต่อ
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่ายุคสมัยก่อนที่มันยังไม่มีการติดต่อสื่อสารที่เป็นโทรศัพท์มือถือตอนนั้นยังไม่มีด้วยซ้ำโทรศัพท์มือถือเพจเจอร์ก็ยังไม่มาด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ไม่มีครับ ยังครับ
คิดดูว่าการติดต่อสื่อสารค้าขายกับลูกค้าเนี่ยมันจะลำบากขนาดไหนจะต้องนั่งรถไปถึงหน้าบ้านหรือว่าหน้าโรงงานของลูกค้าแล้วก็ไปเสนอกับเถ้าแก่
รถ ครับ ใช่ครับ
โดนไล่ตะเพิดมาเยอะไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า
ฮะ
ที่บริษัทเดิมที่ทำอยู่เนี่ยเขามีสินค้าที่มันติดตลาดอยู่แล้ว
ครับอืม
โดยที่ว่าก็ไม่ได้มีโฆษณานะแต่ก็คือคนใช้แล้วติดแล้วก็
ฮะ ครับ
เราก็ไปเสนอตามแทนคนเก่าที่
ฮะ
เขาลาออกไป
อ๋อก็คือเป็นปากต่อปากสินค้าแบรนด์มันติดอยู่แล้วไปเสนอใครเขาก็รู้จัก
ใช่ ครับ ใช่
มันก็มีการซื้อขายกันง่ายขึ้นแต่ถ้าไปแบบงงๆแบรนด์ไม่รู้จักเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกมาเนี่ยไม่รู้
ใช่ ใช่เพราะมีบางเจ้าก็บอกว่าอาตีลือไปให้มันโฆษณาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่
<laughs> ให้สินค้ามันดังก่อน
<laughs> ใช่ครับ
วิ่งกี่ที่ครับในต่างจังหวัดเนี่ยฮะ
เมื่อก่อนวิ่งทั้งเขตอีสานและใต้
ครับ
สลับเดือน
โดยรูปแบบคือเหมือนกันนั่นคือนั่งรถไปหาเถ้าแก่เท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือไปเสนอเนี่ยก็คือมันมีบิลเก่าอยู่แล้วเพราะเป็นลูกค้าที่ต่อเนื่องมาแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
เราก็ต้องไปเก็บบิลเขา
อืม
เก็บบัญชีแล้วก็ทำบัญชีส่งเข้าโรงงานเข้าบริษัท
ครับ ครับ
ใช่ไหมไอออเดอร์ของเนี่ยเราก็ส่งเข้าบริษัทไปอยู่แล้ว
ฮะ
โรงงานก็จะแพ็คส่งทางขนส่งมาให้
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ฮะเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาเมื่อไหร่ครับพี่หมูหลังจากที่เราเนี่ยจะต้องไปถึงเถ้าแก่เลยนะฮะนัดหมายก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าการสื่อสารมันก็ยังไม่มี
อ่า
เริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราเมื่อไหร่
เมื่อสักตอนที่ผมออกมาทำเองแล้ว
ครับ
เพราะมันยังมีผ่านอาชีพอื่นมาอีก <laughs> แล้วก็พอเรากระโดดออกมาทำเองเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มมีว่าโอเคนะโทรศัพท์มือถือมันเข้ามาแล้ว
อ่าฮะ
เพราะอย่างที่ ผมเคยคิดไว้ว่าเอ๊ะมันเมื่อไหร่มันจะมีโทรศัพท์เหมือนเจมส์บอนด์มั่ง
ครับ
ที่กระเป๋าหิ้วแล้วก็มีเสนอสินค้าอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ หยิบขึ้นมาก็มีโทรศัพท์ได้เลย
ฮะ
ใช่ไหมตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมีเร็วๆนี้
ครับ
พอสักพักหนึ่ง มันมาแล้วครับ โนเกียรุ่นเสากลาง
เออเออเออ
ก็คืออันใหญ่ ลาโนเกียนี่มันจะออกมาหลังจากโมโตทีหลังเพราะโมโตอันใหญ่มันมาก่อน
ครับ อุ๊ยอันนี้ผมทันสมัยเด็กๆรุ่นกระดูกหมา
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แบบใหญ่ๆเลยเวลาหิ้วไปไหนเนี่ยยังกับกระเป๋าเจมส์บอนด์
อ่า อ่าใช่
เท่มากรวยมากใครมีโทรศัพท์รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าบ้านมีอันจะกินที่สุดเพราะว่าราคาแพงมาก
ใช่ เป็นแสน
เป็นแสนตอนนั้นพี่หมูก็หิ้ว
แต่ ของพี่เป็นนี่ละเป็นเหน็บเอวได้ละ
อืม
แต่ว่าราคาก็50,000แล้วตอนนั้นนะ
ครับ
ก็ซื้อมาใช้
เริ่มมีเงินละ
ใช่ใช่
ทราบมาว่าตอนที่เป็นเซลล์เนี่ยพี่หมูไม่มีต้นทุนด้วยคือเป็นแค่คนกลาง
ใช่
แล้วก็ดิวของ
ครับ
แล้วก็ตัดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ทำอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยก็ได้เงินเต็มๆไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้แข่งอะไรกับใครด้วย
ใช่ครับ ใช่
แล้วจะไปขยับทำอย่างอื่นทำไมครับพี่
ก็เราคิดว่ามันขยายได้อีกไง
อืม
เพราะมามองว่าโอเคนะอันเนี้ยเราไม่ต้องมาวิ่งเองให้เพื่อนมาวิ่งแทน
ครับ อืม
ให้เพื่อนมาวิ่งแทนเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้
ครับ
หรือเราไปหาโรงงานนู้นโรงงานนี้มาเพิ่มสินค้ามาเพิ่ม
ครับครับ
โดยที่ให้ เพื่อนที่เขามาวิ่งเนี่ย ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีก ใช่ไหมก็จุดตรงนั้นเนี่ยพอเริ่มมันมีเวลาว่าง
อืม
ก็ไปทำ หุ้นกับเพื่อนทำอุปกรณ์ขายอุปกรณ์โบว์ลิ่ง
อืม
ตามห้างตาม
ครับ
โรงหนังเมเจอร์ทั้งหลาย
แสดงว่าอุปกรณ์ต่างๆในการเล่นโบว์ลิ่งในยุคที่กลับมาดังในรอบนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนมากเป็นอุปกรณ์ที่มาจากร้านพี่หมู
มันเป็นของเมืองนอกอะครับแต่ว่าเราก็เป็นผู้ติดต่อเข้ามาขาย
ฮะ ครับคือมันดังมากจริงๆโบว์ลิ่งรุ่นหนึ่งอ่ะ
ใช่ฮะ
ดังแบบโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงใครๆก็อยากเล่นโบว์ลิ่ง
ถูก
ร้านมันก็เลยถูกขยายไปตามเมเจอร์สาขาต่างๆมันก็เหมือนจะดี
ใช่ ก็ดูดี
ฮะ
ดูดี
ดูดีแต่
แต่เหนื่อย
<laughs>
เพราะลูกโบว์ลิ่งมันไม่ใช่เบาๆไง ลังหนึ่งสี่ลูกเนี่ย
ฮะ
บางทีพี่ต้องไปแบกส่งให้ลูกน้อง
ครับ
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดบางทีก็แพ็คส่งไปตามเชียงใหม่ภูเก็ต
ฮะ
นะหาดใหญ่
ครับ
นครสวรรค์
เออ
เชียงใหม่เนี่ยส่งไปหมด
ฮะ
แล้วก็ในกรุงเทพเราก็บางทีเราก็ต้องไปเช็คสต็อกหาลูกน้อง
โอ้โห คือส่งยากคิดถึงแบบมันหนักกว่าลูกแตงโมมั้งครับผมว่า
ใช่ หนักกว่าครับ
หนักอ่ะแล้วคุณต้องส่งของหนักๆแบบเนี้ยขึ้นเหนือ
ใช่
ไปอีสาน
ใช่
ต้นทุนมันก็มาก
ต้นทุนสูง
สุดท้าย ร้านไปต่อได้ไหมฮะ
ก็คือ ก็สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราหา หาค่าเช่าให้กับ ทางห้างทั้งหลายนะฮะ แล้วก็
<laughs>
เงินเดือนลูกน้อง
ครับ
ใช่ไหมมันก็
ฮะ
ค่อยๆยุบไปทีละจุดทีละจุดเพราะว่า
อืม
หลังๆมาโบลิ่งมันก็เริ่มเซาลงซบเซา
ครับ
ก็เลย
พอ ฮะ
ค่อยๆยุบไปทีละบท
ครับ
ก็ยุบหมด
เออก็จะบอกว่าเจ๊งก็คงไม่ใช่แหละมันก็ได้เงินอยู่แต่มันกระแสมันไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วใช่
ธุรกิจมันต้องทำมาจากกระแสใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
พี่หมูเองก็ขายของมาตลอดซึ่งของไม่ใช่ว่าเราจะขายของชิ้นนี้ได้ตลอดไปมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะพอมาในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองมากในยุคของ
ครับ
4G
ครับ
เดี๋ยวจะไป 5G นะฮะ Thailand 4.0 เนี่ยในฐานะที่พี่หมูเนี่ยเป็น super sales
ครับ
ขายมาแล้วทุกอย่าง
ครับ
พี่หมูว่าธุรกิจอะไรที่มันเหมาะกับพศนี้มากที่สุด
ตอนนี้ก็คือ การทำออนไลน์
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ลูกค้าพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งที่เมื่อก่อนให้เพื่อนๆไปทำเนี่ย
ฮะ ครับ
มันก็เริ่มหดลง
อืม
เพราะบิ๊กซีแมคโครโลตัสอะไรพวกนี้ก็เข้าไปแล้ว
ฮะ
ใช่ไหมลูกค้าเราเดิมๆเนี่ยเขาก็เริ่มถอยหลังถอยถอยถอย
ครับ
จนพี่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยน นะเราก็ต้อง ตาย
เสร็จแน่
ถูกต้อง
นะฮะรายต่อไปที่จะต้องถอยคือเรา
ถูก ก็เลย เอ๊ะเขาเริ่มออนไลน์กัน เราเองเนี่ยพี่เองเนี่ยก็ประเภทเอาแล้วเรียกว่าหลังเขาอะ
อ่า
คอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็น
ครับ
โน้ต อะไรนะไลน์หรือว่า
เออ Facebook
เฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ใช้ไม่เป็น
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลยตอนนั้นใช้ไม่เป็น ก็มาที่เจอเนสนี่แหละครับ
ครับ
เขาก็มีการสอน พอดีได้การชักชวนจากรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่า
ครับ
เขามาชวนมาโอเคนะ หมูมาทำนี่สิมันดูแล้วมันนั่นหรอผมบอกผมทำไม่เป็นหรอกเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เก่ง
เออเออเออ
เรียกว่าเอาง่ายๆเลยคือจะเปิดยังไงยังเปิดไม่เป็นเลย
<laughs>
อ่า
ก็เกิดมาในรุ่น no เทคโนโลยีมันจะไปทำเป็นได้ไงเล่า
ใช่ครับ
ฮะ
ก็เลยพอได้เข้ามาก็ลงไปแล้วสมัครไปแล้วไม่ว่างเพราะว่างานเดิมเราก็ยังมีอยู่
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ทิ้งทีเดียว
อ่า
ใช่ไหมเพราะงานเนี่ยมันก็ยังมีรายได้ให้เราอยู่
ครับ
ก็ทำแบบเรื่อยเปื่อยแบบไปบ้างไม่ไปบ้าง
อ่าอ่าอ่า
พอตอนหลังเอ๊ะหัวหน้าก็เลยบอกว่า มาเข้ามาทำเถอะ พี่ก็เลยบอก อ่ะ เริ่มจริงๆจังๆเมื่อสัก5-6 เดือนที่แล้วเอง
5-6 เดือนที่แล้วกับคนที่ไม่เคยเล่นอะไรที่เป็น
ใช่
social network เลย
ใช่
ผ่านไป5 เดือน Facebook เป็นยัง
เป็นแล้วครับ
ไลน์เล่นเป็นยัง
เป็นแล้วครับ
โอ้โห5 เดือนเองนะเล่นเก่งเข้ากับว่าตอนนี้เล่นเป็นหรือเล่นเก่ง
ก็ เล่นเป็นฮะยังไม่เก่งหรอกแต่ว่าถือถามว่าเล่นเป็นไหมก็สอนคนอื่นได้แล้ว
เล่นเป็น อ่า ก็นั่นแหละเขาเรียกเก่งแล้วสามารถสอนคนอื่นหลังจากที่ตัวเองบอกว่าหลังเขาอะ
<laughs> ใช่ครับ
ทุกอย่างการเรียนรู้เราสามารถเรียนรู้ได้หมดพอพี่หมูเนี่ยนะฮะเข้ามาในระบบของ
ใช่
WAC ใช่ไหมครับ
ครับผม
Worldwide Advertising Group โดยมี partner เป็นธุรกิจ Jeunesse
เจเนส
มองการค้าขายที่ WAC เนี่ยมาทำการตลาดให้ Jeunesse ยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็น super sales มาก่อน
ก็มองแล้วว่าโอเคของแว็กเองเนี่ยเขามีระบบ ซึ่งดูแล้วอ่ะมันสอนให้เราเป็นอ่ะ
ครับ
ทุกคนที่มาที่บอกว่าไม่เป็นเลย ในทีมของพวกพี่เองเนี่ย ทุกคนก็อายุเยอะ
ครับ
ก็เรียกว่าทีมสว แต่ว่ามาแล้วโอเคทุกคนมีคุณภาพ
<laughs> ครับ
ถือว่าเรียกว่าเขาเรียกว่า ผ่านประสบการณ์
ครับ
มาเยอะแล้วก็มีธุรกิจในตัวเองก็มี
ฮะ ครับ
มาทั้ง ต้องการเรื่องออนไลน์ด้วย แล้วก็มาเรื่องของธุรกิจเพิ่ม
ครับ
เลยดูแล้วว่าลงทุนแค่เนี้ยมันถือว่าลงทุนไม่ได้เยอะ
ฮะ ครับ
ใช่ไหมถือว่าถ้าเขาทำ จริงๆ นะมันก็ถือว่าถ้าไม่ทำเลยก็โอเคขาดทุนนิดเดียว เพราะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่ผมไปลงทุนทำไอ้โบลิ่งเนี่ย
ฮะ
มันหายไปเยอะ
เออหายไปหวบหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วประสบการณ์เองเนี่ยที่เห็นมาจากร้านอาหารหรืออะไรเนี่ยแรกๆก็ดูดีนะปั๊บปั๊บปั๊บสักพักหายไปละเปลี่
ครับ เออ
ยนเจ้าเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรไป
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันถ้าอย่างนี้เราไปลงทุนอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
ต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม
สถานที่ดีไม่ดีใช่ไหมพอมาที่เจเนสเนี่ยบอกเราลงทุนแค่นี้เอง
ฮะ เออแล้วก็เรา
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกแล้ว
ใช่
นะครับหลังจากนั้นลงมือทำได้ประมาณ5เดือนคำถามสุดท้ายครับ
ครับ ครับ
รายได้เป็นยังไงบ้างครับ
รายได้ตอนนี้ก็ประมาณหลัก50,000
โอ้โห
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับจากคนที่บอกว่าตัวเองเป็นหลังเขาไม่เป็นเทคโนโลยีเลยปัจจุบันอายุ 60 ปีเริ่มเป็นเซลล์ตั้งแต่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือติดต่อสื่อสารกันก็ไม่ได้แต่ทุกวันนี้มันง่ายเหลือเกินด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กภายใน 5 เดือนนะครับคุณหมูสามารถทำเป็นทุกอย่างเลยครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชมอยู่เนี่ยนะฮะอยากจะให้พี่หมูครับเป็นที่ปรึกษาโทรได้เลยนะฮะ 0863351884 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ 0863351884 หรือว่า add ไลน์เข้ามานะครับที่ @หมู999 ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ครับหรือว่าใครที่ไปเจอพี่หมูที่ไหนอย่าลืมทักทายเขานะครับแล้วก็เข้าไปคุยได้เลยผมมั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรจากพี่หมูมากมายจริงๆครับเพราะว่าพี่หมูนั้นเป็นคนน่าคุยวันนี้ขอบคุณนะครับพี่หมูครับ
สวัสดีครับ
ลาพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ